สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองห้าหกห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอซับใหญ่ วันที่ สี่ถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าราชการครูพนักงานราชการและบุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่จัดโครงการกศน.มอบของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนภายใต้กิจกรรมหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ณ กศน.ตำบลซับใหญ่ กศน.ตำบลท่ากูบ และ กศน.ตะโกทอง วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้ช่วยและบรรณารักษ์ กศน.อำเภอซับใหญ่ลงพื้นที่นิเทศติดตามโครงการบ้านหนังสือชุมชน และโครงการศูนย์การเรียนชุมชนหมู่บ้าน ณ กศน.ตำบลซับใหญ่ วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอซับใหญ่ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าและให้คำแนะนำ เพื่อรับการประเมินการจัดการศึกษาจากต้นสังกัด ณ กศน.ตำบลท่ากูบ และ กศน.ตำบลซับใหญ่ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอซับใหญ่มอบหมายบุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมปรับภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซับใหญ่ ณ บ้านบู่ฉนวนตำบลซับใหญ่ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอซับใหญ่ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าและให้คำแนะนำ เพื่อรับการประเมินการจัดการศึกษาจากต้นสังกัด ณ กศน.ตำบลตะโกทอง วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอซับใหญ่มอบหมายบุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมโครงการจิตอาสาของสำนักงาน กศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อการจัดอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงาน กศน. คิกออฟ ผ่านทางระบบ เฟซบุ๊ก วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอซับใหญ่มอบหมายบุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมโครงการจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยโดยทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์สร้างฝายมีชีวิตลำห้วยส้มป่อยตอนบนณบริเวณบ้านวังอุดมหมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอซับใหญ่มอบหมายบุคลากร กศน.อำเภอซับใหญ่ ร่วมอบรมกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองผู้สูงอายุในรูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในสี่มิติรุ่นที่ หก ผ่านระบบซูมมีตติ้งณห้องประชุมกศน.อำเภอซับใหญ่ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอซับใหญ่มอบหมายครูผู้ช่วยและบรรณารักษ์ลงพื้นที่นิเทศติดตามโครงการบ้านหนังสือชุมชนและโครงการศูนย์การเรียนชุมชนหมู่บ้านณ กศน.ตำบลท่ากูบ กศน.ตำบลซับใหญ่และ กศน.ตำบลตะโกทอง วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอซับใหญ่มอบหมายข้าราชการครูพนักงานราชการ กศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิเป็นประธานพิธีณห้องประชุมใหญ่สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอซับใหญ่พร้อมด้วยข้าราชการครูพนักงานราชการและบุคลากรกศน.อำเภอซับใหญ่ร่วมโครงการอบรมเสริมสร้างความเข้าใจและเตรียมความพร้อมรับการประเมินภายนอกสถานศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมใหญ่สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิกศน.อำเภอซับใหญ่ขอจบการสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณค่ะ